น้ำในโลกใบนี้ สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง GirlOne Podcast กับนุ้ยลาติค่ะ วันนี้คุณชอบดื่มน้ำแบบไหนคะ น้ำเป็นสิ่งสำคัญ หรือเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของร่างกายเรา ร่างกายของเราเนี่ยมีน้ำถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะ ถ้าเราขาดน้ำติดต่อกันถึง สาม วัน อาจทำให้เราเสียชีวิตได้ วันนี้เราไม่ได้มาคุยกันในเรื่องของน้ำในร่างกายหรอกนะคะ เราจะมาคุยกันในเรื่องของน้ำในโลกใบนี้ เราได้ข้อมูลจาก National Geographic และ Greenpeace Thailand ค่ะ เราทุกคนก็รู้ถึงความสำคัญของน้ำว่ามีความสำคัญอย่างไร มีประโยคที่ว่าโลกของเราประกอบด้วยน้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้วมีเพียง สามเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่านั้นที่เป็นน้ำจืด และ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำจืดนั้นยังแข็งตัว ไม่สามารถนำมาบริโภคได้อีก ดังนั้นน้ำที่เราสามารถจะบริโภคได้จึงมีน้ำจืดเพียงแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่นำมาหล่อเลี้ยงระบบนิเวศ และคนทั้งโลกของเรา ดังนั้น น้ำบนดิน เช่นแม่น้ำ คูคลอง ห้วย ลำธาร ก็คิดเป็นส่วนน้อยยิ่งสำหรับปริมาณน้ำในโลกใบนี้ น้ำจืดที่เราใช้กันในทุกวันนี้ ร้อยละสิบห้า มนุษย์ใช้ในการกิน อาบ ทำความสะอาด ทำอาหาร อีกร้อยละสิบห้า เพื่อใช้ในภาคอุตสาหกรรม และร้อยละหกสิบ ถูกกักเก็บไว้ในเขื่อน ส่วนใหญ่ใช้สำหรับภาคการเกษตร น้ำที่เราเคยเรียนมา เขาบอกว่าเป็นทรัพยากรหมุนเวียน หรือทรัพยากรที่ใช้แล้วไม่หมด จริงไหม จะว่าไปก็จริงอยู่ที่ว่าทรัพยากรน้ำเป็นทรัพยากรหมุนเวียนและไม่มีวันหมด แต่จะมีให้ใช้หรือไม่เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ปัจจุบันนี้เรากำลังเผชิญปัญหาภาวะขาดน้ำอันมาจากสามสาเหตุใหญ่ๆด้วยกัน หนึ่ง คุณภาพของน้ำ สอง การเข้าถึงแหล่งน้ำ สาม การใช้น้ำอย่างสิ้นเปลือง เรามาดูหัวข้อแรกกันก่อนนะคะ คุณภาพของน้ำ น้ำปัจจุบันนี้ถูกการปนเปื้อนของสารพิษ สารเคมี ปฏิกูลในแหล่งน้ำ ทั้งที่มาจากภาคอุตสาหกรรม โรงงานต่างๆ ทั้งที่มาจากภาคครัวเรือน และมาจากภาคการเกษตร การปนเปื้อนของแหล่งน้ำ อันมีสาเหตุมาจากภัยธรรมชาติก็อีกส่วนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นอุทกภัย สิ่งเหล่านี้ล้วนมีผลทำให้แหล่งน้ำจืด ซึ่งควรจะสามารถนำมาใช้บริโภคดื่มกินได้ถูกปนเปื้อน จนเราไม่สามารถบริโภคได้อีกต่อไป เรามาดูหัวข้อที่สองนะคะ การเข้าถึงแหล่งน้ำ การเข้าถึงแหล่งน้ำที่สะอาดเพียงพอต่อการบริโภค ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เราเกิดภาวะของการขาดแคลนน้ำ เพราะการเข้าถึงแหล่งน้ำในปัจจุบันนี้ที่มันสะอาดเริ่มมีปัญหามากขึ้น และหัวข้อสุดท้าย การใช้น้ำอย่างสิ้นเปลือง และไม่มีระบบการบริหารจัดการน้ำที่ดี เหมาะกับสภาพภูมิอากาศหรือประเทศนั้นๆ ทรัพยากรน้ำจะเป็นทรัพยากรหมุนเวียนที่ใช้ไม่หมดสิ้น หากมีการใช้และการบริหารจัดการอย่างเหมาะสม เราเองก็ได้เรียนรู้ว่าทำอย่างไรเกี่ยวกับวิธีการประหยัดน้ำในครัวเรือน ปัจจุบันนี้ยังมีการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำด้วย มีปัญหาอย่างหนึ่งที่เราอาจจะยังไม่เคยได้ยิน หรืออาจจะมีคนเคยได้ยินแล้วแต่อาจจะหลงลืมไป นั่นก็คือคำว่า virtual water virtual water หรือน้ำเสมือน มันคืออะไรเหรอ virtual water หรือน้ำเสมือนนี่ virtual water หรือน้ำเสมือน ก็คือน้ำที่เข้ามาเกี่ยวข้องในกระบวนการผลิตสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่ง ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ในกระบวนการผลิตเนื้องัวครึ่งกิโลกรัม จะใช้น้ำเสมือนไป หกพันแปดร้อยสิบ ลิตร ในกระบวนการผลิตเนื้อหมูครึ่งกิโลกรัมเช่นกัน จะใช้น้ำเสมือนไป สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ลิตร ในกระบวนการผลิตข้าวโพด ครึ่งกิโลกรัมเช่นกัน จะใช้น้ำเสมือนไป สี่ร้อยเก้า ลิตร ในกระบวนการผลิตขนมปังเบอร์เกอร์ ศูนย์จุดหนึ่งห้า กิโลกรัม จะใช้น้ำเสมือนไปถึง สองพันห้าร้อย ลิตร จะเห็นว่าในกระบวนการผลิตสินค้าต่างๆ ใช้น้ำเสมือนในกระบวนการนั้นค่อนข้างเยอะทีเดียว จึงมีสูตรที่ว่าการใช้ลักษณะแบบนี้จะเป็นการใช้ที่เป็น หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง บวกลบสอง ก็คือใช้น้ำหนึ่งส่วนติดลบอีกหนึ่งส่วน เท่ากับว่าเราใช้น้ำไปทั้งหมดสองส่วนนั่นเอง หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ ในภาวะอากาศร้อนเช่นนี้ น้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆในการรักษาสมดุลของระบบในร่างกายเรา หลายคนอาจจะเลือกที่จะเข้าไปซื้อน้ำขวดจากร้านสะดวกซื้อ รู้หรือไม่ว่าน้ำหนึ่งลิตรที่เราซื้อมานั้น จริงๆแล้ว เท่ากับน้ำสามลิตรชนะ เพราะว่าในกระบวนการผลิตเพื่อให้น้ำออกมาหนึ่งขวดลิตร ต้องใช้ปริมาณน้ำถึงสามเท่าหรือมากกว่านั้น ปริมาณน้ำในขวดนั้นๆ การซื้อน้ำมาเพื่อบริโภคหนึ่งขวด เท่ากับว่าเรากำลังซื้อน้ำที่ใช้ในการผลิตด้วยในปริมาณอีกสองขวด เท่ากับว่าเรากำลังบริโภคน้ำทั้งหมดสามขวดทีเดียว ทั้งทางที่จริงแล้วทางกายภาพเราบริโภคน้ำเพียงแค่หนึ่งขวดเท่านั้น เขาเลยมีข้อแนะนำว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ต่อไปสมการของเราก็จะเป็นหนึ่งเท่ากับสองได้ เท่ากับว่าเราใช้น้ำหนึ่งส่วน แต่เท่ากับเราได้น้ำถึงสองส่วนทีเดียวนะ หากเราเลือกที่จะร่วมมือร่วมใจ ลดการบริโภคน้ำดื่มจากขวดพลาสติก และหันมาพกกระติกน้ำส่วนตัวแทน การพกกระติกน้ำส่วนตัวนั้นจะช่วยประหยัดน้ำที่เสียไปกับการผลิตขวดแล้ว ยังช่วยลดขยะมลภาวะที่อยู่บนโลกของเราไปอีกร้อยร้อยปีกว่าจะสลายและส่งผลเสียทั้งต่อตัวมนุษย์และสิ่งแวดล้อมธรรมชาติด้วย น้ำจึงมักจะเป็นสิ่งที่เรามักจะหลงลืม ต่อไปทุกครั้งก่อนเราใช้น้ำให้เราคิดก่อนจะดีกว่า เพราะการได้มาของสินค้าชิ้นใดชิ้นหนึ่ง หรือการทำกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่ง ย่อมต้องสร้างกระบวนการ Virtual Water ไปกับน้ำที่สูญเสียในกระบวนการผลิตมากกว่าน้ำที่เราใช้จริงๆ ก่อนจบในวันนี้ขอทิ้งประโยคสุดท้าย น้ำสำคัญกว่าน้ำมัน มนุษย์ใช้พลังงานอื่นทดแทนน้ำมันได้ แต่ไม่มีสิ่งใดในโลกทดแทนน้ำได้ น้ำเป็นทรัพยากรที่พึงหวงแหนอย่างยิ่ง ไม่มีน้ำก็ไม่มีอนาคต หากมีข้อแนะนำติชมหรือคำถามฝากไว้ได้นะคะที่คอมเมนต์หรือผ่าน Facebook ก็ได้ ขอบคุณที่ติดตาม GirlOne Podcast แล้วพบกัน สวัสดีค่ะ